ต้นไม่ใหญ่นะคะ ดินกลบเลยนะคะ ถั่วพูถั่วแปบถั่วแปบนะคะ
นะคะดินก็เลย ต้นเขาก็เลยล้มลงก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะคะทิ้งเขานอนลงกับพื้นอย่างนี้เลยนะคะเราก็เก็บมาตรงนี้เลยนะคะปลูกตรงที่มองเห็นอยู่นะคะตรงนี้ก็จะมี ไอ้ใบค่ะว่าใครเอาไอ้กล้วยพันธุ์อะไรมาให้ก็จะเขียนชื่อไว้ค่ะลืมค่ะลืม เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะปลูกกล้วยตรงไหนเนี่ยจะปลูกตรงนี้นะคะปลูก
ถ้ามีไส้เดือนนี่แปลว่าตรงพื้นที่นี้ตรงนี้จะอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะมีไส้เดือนด้วย
ใบพลูนะคะใบพลูที่ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเคี้ยวหมากนะคะแล้วก็มีมะนาวนะคะมะนาวต้นนี้เนี่ยเมื่อก่อนเขายืนต้นนะคะแต่ตอนนี้ฝนตกเยอะมากเลยตรงนี้เลยนะคะปลูกตรงที่มองเห็นอยู่นะคะตรงนี้ก็จะมี ไอ้ใบ
มีหน่อออกมาแล้วนะคะหน่อเล็กๆหน่อนะคะไม่ใช่ราก วางลงเลยค่ะ หันหน้าไปทางไหนคะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะนำที่กั้น เขาไม่ลึกเท่าไหร่นะคะเนี่ย
ตรงนี้เลยนะคะปลูกตรงที่มองเห็นอยู่นะคะตรงนี้ก็จะมี ไอ้ใบแล้วก็ ปลูกใกล้ๆอยู่ตรงที่น้ำเขาชอบชุ่มๆหน่อยนะคะเขาเป็น ประเภทพันธุ์กล้วยหอมนะคะเป็นประเภท
เป็นวันพฤหัสบดีพอดีเลยจ้า เอาตรงนี้เลยนะ ต้นไม่ใหญ่นะคะต้นไม่ใหญ่ค่ะ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็น อะไรถั่ว เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็น อะไรถั่วหันยอดหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เอ็นหน่อยๆเสร็จแล้ว แล้วก็นำ
นะคะดินก็เลย ต้นเขาก็เลยล้มลงก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะคะทิ้งเขานอนลงกับพื้นอย่างนี้เลยนะคะเราก็เก็บมา
หันยอดหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เอ็นหน่อยๆเสร็จแล้ว แล้วก็นำ
แล้วจ้า
เขาไม่ลึกเท่าไหร่นะคะเนี่ย
มะนาวไปกินนะคะมะนาวบ้านเรานะคะมะนาวน้อยมะนาวหอมๆนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ ปลูกกล้วยนะคะ ค่ะว่าใครเอาไอ้กล้วยพันธุ์อะไรมาให้ก็จะเขียนชื่อไว้ค่ะลืมค่ะลืม เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะปลูกกล้วยตรงไหนเนี่ยจะปลูกตรงนี้นะคะปลูกใบพลูนะคะใบพลูที่ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเคี้ยวหมากนะคะแล้วก็มีมะนาวนะคะมะนาวต้นนี้เนี่ยเมื่อก่อนเขายืนต้นนะคะแต่ตอนนี้ฝนตกเยอะมากเลยมะนาวไปกินนะคะมะนาวบ้านเรานะคะมะนาวน้อยมะนาวหอมๆนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ ปลูกกล้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะนำที่กั้น
แล้วจ้า แล้วจ้า
มะนาวไปกินนะคะมะนาวบ้านเรานะคะมะนาวน้อยมะนาวหอมๆนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ ปลูกกล้วยนะคะ
ถั่วผู้ถั่วแปบถั่วแปบนะคะ ดินกรบเลยนะคะ
ค่ะว่าใครเอาไอ้กล้วยพันธุ์อะไรมาให้ก็จะเขียนชื่อไว้ค่ะลืมค่ะลืม เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะปลูกกล้วยตรงไหนเนี่ยจะปลูกตรงนี้นะคะปลูก
เขาชอบที่ชุ่มๆนะคะดินชุ่มๆ เขาชอบที่ชุ่มๆนะคะดินชุ่มๆ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็น อะไรถั่ว เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะนำที่กั้น
ตรงนี้เลยนะคะปลูกตรงที่มองเห็นอยู่นะคะตรงนี้ก็จะมี ไอ้ใบ
เป็นวันพฤหัสบดีพอดีเลยจ้า เอาตรงนี้เลยนะ ต้นไม่ใหญ่นะคะต้นไม่ใหญ่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะนำที่กั้น
ตรงนี้เลยนะคะปลูกตรงที่มองเห็นอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะมี ไอ้ใบมะนาวไปกินนะคะมะนาวบ้านเรานะคะมะนาวน้อยมะนาวหอมๆนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ ปลูกกล้วยนะคะ ตอนนี้เลยนะคะ ดินก็เลย ต้นเขาก็เลยล้มลงก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ทิ้งเขานอนลงกับพื้นอย่างนี้เลยนะคะเราก็เก็บ มา
ดินกลบเลยนะคะ เขาไม่ลึกเท่าไหร่นะคะเนี่ย ต้นไม่ใหญ่นะคะ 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 เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะนำที่กั้น เป็นวันพฤหัสบดีพอดีเลยจ้า เอาตรงนี้เลยนะ ต้นไม่ใหญ่นะคะ ต้นไม่ใหญ่ค่ะ มีหน่อออกมาแล้วนะคะ หน่อเล็กๆ หน่อนะคะ ไม่ใช่ราก วางลงเลยค่ะ หันหน้าไปทางไหนคะ
เราก็ได้กล้วยมานะคะ ได้ หน่อกล้วยมานะคะ กล้วยพันธุ์อะไรก็ลืมไปแล้วค่ะ ลืมชื่อไปแล้วนะคะ เพื่อนบ้านเขาเอามาให้นะคะ
แล้วจ้า เขาชอบที่ชุ่มๆนะคะ ดินชุ่มๆ
พันธุ์กล้วยหอม แต่ลืมชื่อนะคะ ว่า กล้วย หอมพันธุ์นี้ชื่อว่าอะไรนะคะ ลืมชื่อเขามีชื่อให้อยู่แล้วเขาก็บอกด้วยนะคะ วันหลังจะเขียนชื่อติดป้ายไว้ด้วย ตรงนี้เลยนะคะปลูกตรงที่มองเห็นอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะมี ไอ้ใบ
เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็น อะไรถั่ว
ใบพลูนะคะใบพลูที่ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเคี้ยวหมากนะคะ แล้วก็มีมะนาวนะคะมะนาวต้นนี้เนี่ยเมื่อก่อนเขายืนต้นนะคะ แต่ตอนนี้ฝนตกเยอะมากเลย
เขาไม่ลึกเท่าไหร่นะคะเนี่ย เขาไม่ลึกเท่าไหร่นะคะเนี่ย ไป
นะคะ ดินก็เลย ต้นเขาก็เลยล้มลงก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ทิ้งเขานอนลงกับพื้นอย่างนี้เลยนะคะ เราก็เก็บมา
ต้นไม่ใหญ่นะคะ ถ้ามีไส้เดือนนี่แปลว่าตรงพื้นที่นี้ตรงนี้จะอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ มีไส้เดือนด้วย ถั่วพูถั่วแปบถั่วแปบนะคะ
ใบพลูนะคะใบพลูที่ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเคี้ยวหมากนะคะแล้วก็มีมะนาวนะคะมะนาวต้นนี้เนี่ยเมื่อก่อนเขายืนต้นนะคะ แต่ตอนนี้ฝนตกเยอะมากเลย
เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะนำที่กั้น ที่ไอ้ น้องไก่เขาจะชอบมาจิกกินใบกล้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอนี้เสร็จเรียบร้อยตรงนี้เลยนะคะปลูกตรงที่มองเห็นอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะมี ไอ้ใบพลูนะคะใบพลูที่ ไอ้ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเคี้ยวหมากนะคะแล้วก็มีมะนาวนะคะมะนาวต้นนี้เนี่ยเมื่อก่อนเขายืนต้นนะคะ แต่ตอนนี้